Royal Governor, His Excellency Mr. Phusit Somjit. Ladies and gentlemen, the second runner-up goes to Thailand!
ขอเรียนเชิญนางสาวสุดาทิพย์และขอเรียนเชิญพันเอกรัตนศักดิ์สิงห์สนั่น
I invite the Deputy Chief of Staff, Royal Army, Colonel Ratanasak Singsanan.
And the serve nurse.
ขณะนี้ขอเรียนเชิญนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมอบถ้วย ขอเรียนเชิญทุกท่าน ค่ะในโอกาสนี้ขอเรียน ค่ะก็ ค่ะในการแข่งขันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุก
ก็โดยสรุป รายการแรกนะครับ ก็ เป็นรายการเอเชียนทัวร์ ร้อยเอ็ดโอเพ่นซึ่งก็เป็นรายการที่เราจัดขึ้นมาพิเศษนะครับ ก่อนการแข่งขัน ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ซึ่งจะเริ่มในวันที่ 14 นี้นะครับ รายการนี้ก็ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องนะครับ เป็นรายการอุ่นเครื่อง แล้วก็นอกเหนือจากอุ่นเครื่องเพื่อเตรียมไปชิงแชมป์เอเชียกันในวันที่ 14 ถึง 17 ที่สนามโรงเรียนเทศบาล หนองหญ้าม้า เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดแห่งนี้แล้วเนี่ยก็ยังเตรียมไว้สำหรับการที่จะไปแข่งขัน รายการแอร์ซีแลนด์ที่สงขลานะครับในระหว่างที่ 21 ถึง 25 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นรายการนี้ก็จะต่อเนื่อง 3 รายการสำหรับทีมหญิง แต่ว่าที่สงขลาเนี่ยจะมีผู้ชายด้วยนะครับ ก็จะคึกคักขึ้นมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นรายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการที่ทำให้นักกีฬานะครับ หลังจากที่เราไม่ได้จัดในลักษณะเปิดกันมานานนะครับ แล้วเราก็เริ่มมีการเปิดก็รายการนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดหัวรายการที่คล้ายๆ open จริงๆนะครับนะฮะ open จริงๆ ก็คือมีทีมที่มาร่วมการแข่งขัน แล้วก็การ ชมการแข่งขันก็เปิดให้ผู้ชมได้ชมกันแบบธรรมชาติขึ้นนะครับเป็นธรรมชาติขึ้นแต่ก็อย่างไรก็แล้วแต่ก็เราก็อยู่ในมาตรการนะครับก็จะมีการตรวจ ATK เจ้าหน้าที่ตรวจ อย่างเข้มงวดนะครับแล้วก็มีการเว้นระยะกันคนที่มาดูหรือว่านักกีฬาก็ในช่วงที่ไม่แข่งขันแล้วก็ใส่แมสกันนะครับก็ยังอยู่ในที่เข้มงวดก็อยู่ในแต่ว่าก็มีลักษณะของการผ่อนปลนอยู่บ้างนะครับก็ให้เข้ากับตามสถานการณ์ก็คิดว่าการแข่งขันที่ ประสบความสำเร็จที่นี่เนี่ยก็คงจะเป็น ตัวอย่างสำหรับการแข่งขันในต่อไปที่นี่ก็ถือว่าเป็นสนามที่มีความสมบูรณ์นะครับเราถือว่าเป็นศูนย์พัฒนากีฬาวอลเลย์บอลในจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็เป็นศูนย์ฝึกของ สมาคมด้วยนะครับในระดับยุวชนเยาวชนแล้วก็ต่อไปก็อาจจะเป็นระดับทีมชาติด้วยแล้วก็มีทีมต่างประเทศเข้ามาฝึก ซ้อมกันที่นี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับนอกเหนือจะได้เรื่องของกีฬาแล้วก็ยังเรื่องของการประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดเรื่องของการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยเราแล้วก็เรื่องของการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลชายหาดไปด้วยในตัวนะครับก็เป็นการสร้างเศรษฐกิจและก็สร้างอะไรหลายๆอย่างก็เป็นหน้าเป็นตานะครับของประเทศไทยและก็โดยเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ดถึงแม้จังหวัดที่ไม่ใหญ่มากนักแต่ก็สามารถ มีเรื่องดีๆนะครับให้ได้เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดและก็ชาวร้อยเอ็ดทุกคนที่ได้ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นอย่างดีครับจนกระทั่งงานต่างๆก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีงานตรงนี้ก็สำหรับ ศักยภาพของนักกีฬาเราก็ถือว่าโอเคเราก็คาดไว้ว่าขอ1อย่างน้อยๆก็1ใน4นะครับเราก็สามารถทำได้อยู่ในอันดับที่3นะครับก็ ทุกคนก็เรียกว่าใน4อันดับสุดท้ายนะ1 2 3 4เนี่ยก็ถือว่าคู่คี่กันนะครับคู่คี่กันมากก็ใครก็อยู่ในหลายๆโอกาสจังหวะบ้างโชคบ้างนะครับแต่ของเราก็ถือว่าเราก็เลยรักษามาตรฐานไว้นะครับก็ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียหน้าเนี่ยก็คงจะหนักขึ้นนะครับเพราะจะมีทีมเข้ามาเพิ่มมากขึ้นและทีมหนักๆขึ้นแต่เราก็จะพยายามนะครับจะรักษาระดับมาตรฐานไว้พยายามจะเข้าไปให้1ใน4ให้ได้นะครับ